ไม่ได้มีอะไรเลยครับ <laughs> แต่มันเป็นความคิดณจุดจุดนั้นครับจริง
อ๋อเหรอ
ๆ ถามว่ามีปัญหาใครไหมไม่ไม่มีครับ แต่แค่เรารู้สึกว่า เราไปเห็นข้อความใน TikTok อะไรสักอย่างนี่แหละเออแล้วเราก็ก็เลยแบบมาโพสต์เฉยๆจริงๆอะที่ผมโพสต์อะมันไม่ได้มีอะไรหรอก ผมจะคิดในหัวผมก็โพสต์มันคือสัจธรรมมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ประมาณนั้นมันคือการทำงาน
แต่ว่าไม่ได้เจอเหตุไม่ได้เจอเหตุการณ์ที่ทำร้ายจิตใจเนอะแต่ว่าคน
ไม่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  ถ้า ถ้าเจอเหตุงาน ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์ผมก็อาจจะถ่ายไลฟ์สดเลยแล้วก็อาจจะเดินเข้าไปถาม
อ๋อ อ๋อ
แต่แฟนคลับก็เข้าไปคอมเมนต์เราเยอะ
เอ้ย
ให้กำลังใจนะ
ครับครับครับอืม
แล้วตอนนี้โอเคขึ้นไหม
ก็โอเคครับ ครับผมมองว่ามันเป็นสัจธรรมมนุษย์ อืม
อืม
ตอนที่โพสต์นี่คือความรู้สึกแบบมัน
เราแบบ
ก็ความรู้สึกมันย้อนกลับไปตอนช่วงนุกปลายแรก ๆ ที่เป็น fever ช่วงนั้น ใช่ครับใครๆก็เข้ามาหา
อ๋อ อืม
เออแล้วแล้วแล้วกลับมาตอนนี้ก็คือมันรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยเออ
อ่า
แต่ก็มันเป็นแค่วลีวลีหนึ่งในในอาจจะเห็นผ่าน TikTok หรืออาจจะมีความเออใช่
แล้วก็เอามาโพสต์อ๋อมาโพสต์ซ้ำเฉย
แต่มันไม่ มันอาจจะไม่ได้มีเนื้อหาที่ที่จะสื่อในความหมายแบบนั้นสักเท่าไหร่ใช่อาจจะเหนื่อยอาจจะเหงา อาจจะแบบยืนนั่งรถอยู่คนเดียว อยู่ดีๆก็โพสต์
ๆ
เอ่อ
อะไรอย่าง
เออ
นอยอยู่ดีก็นอย
นี้
ผม
อยู่ดี
เออ
เป็น
ก็แบบ
ผมเป็นอันนั้นครับเป็นอะไรนะไอไอผมเป็นไบโพล่าครับ
ไบโพล่าหรืออะไร
เพราะเห็นบอกว่ามีแซวตัวเองว่าแบบแต่จริงๆแล้วคือผ้าคีริ้วห่อทอง
ใช่
เออ
อ่าใช่ครับ
ยังไง
เออ
นุกกับปายเนี่ยคือ อยากจะบอกว่า ถ้าไม่ติดนะ
เออ
ถ้าไม่ติดว่ายังไม่รวยตอนนี้รวยแล้ว
เออ
มันติดแต่ยังไม่รวยกันนะ
แต่ว่าตอนนั้นพี่ปายก็ให้กำลังใจพี่นุ๊กเนาะยังไงบ้างพอได้เห็นโพสต์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราเข้าใจว่าเป็นอารมณ์ของเขา
โอ้ยปายปายเขารู้ครับ ว่ามันเป็นอารมณ์
อืม
ใช่เอ่อบางทีอ่ะ บางโพสต์มันมันเป็นคำที่ที่ที่อาจจะมองอีกมุมนึงว่ามันอาจจะแรงหน่อยแต่ไปรู้จริง
อืม
ๆ ว่ามันไม่มีอะไรในในนั้น
อ๋อเหรอ
ใช่พี่แบบข้างหลังเขาเขาแค่เขาแค่รู้สึกว่า เออ มันเป็นวลีที่เขาชอบ เขาก็เลยนำไปโพสต์ใช่
อ่า ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
เป็นเป็น
ใช่ใช่เป็นประมาณนั้นเลย
เออ
อ๋อ
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอกมันมีหลายเรื่องอยู่ รอบก่อนที่พี่พี่สื่อข่าวก็ถามเหมือนกันเออนั่นแหละ ก็เป็นแบบนี้แหละมันก็เป็นประเด็นผมก็
ก็ไม่ได้ถึงกับเป็นเรื่องส่วนตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น ว่าแบบรู้สึกว่าอุ้ย
ไม่เออใช่ครับ ผมไปไถไปเห็นเอ่อแคปชั่นไถไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยผมก็เอามาบรรยายขยายความ
ใช่ แต่ที่เราเรามองสัจธรรมเรื่องนี้ยังไงบ้างตัวทั้งนุกทั้งปายเลย
เอ้ยต้องเกรินก่อนครับเขาบวชมาแล้ว
เฮ้ยผมบอกมาแล้วนะ
เขาก็เลยเห็นสัจธรรมของ
อภิวาเชนสีลิสินีจังกุตาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขังพลัง
ของชีวิตเยอะมากขึ้น
ผมบวชมาแล้วครับ
เออไม่ต้องบินช่วงนี้ไง
ไม่ต้องบิน
ท่องได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องปีนให้สูงกว่าใครเขา
จงบินเอา
อะไรนะอ่ะ
จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว
เขาเออน้องน้องน้องพูดยังไงนะ
ก็นี่แหละ
ไม่ต้องบิน
ไม่ไม่ต้องบิน
ไม่ต้องบินให้สูงเหมือนใครเขา
ให้ เออจงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว
จงบินเอา
จงบินเอาเท่าที่เรา
จะบิน
จะบินไหว
ถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร
ถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร
แค่บินไปให้ถึงฝันเท่านั้นพอ
แค่บินไปให้ถึงฝัน แค่นั้นพอ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ใช่นุ๊กธนดลครับ
อันนี้อันนี้ใครครับ
อันนี้คือ
อันนี้
น้องอลิสครับ
โอเคค่ะขอบคุณมาก
ครับผมขอบคุณมาก
ผมครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ ครับ
พี่เสิร์ชหน่อยนะคะ